สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ช่องนี้เราอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทาง แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยค่ะยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Strength ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ Four of Swords นะคะ Page of Cups ค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ Page of Wands Temperance The Empress นะคะ The Hangman และใบสรุปสุดท้ายของคุณค่ะ คือ The Fool ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Hangman ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์อาจจะปวดหัวกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเก่าๆนะคะในการทำงานค่ะ เรื่องบางเรื่องคุณเองอาจจะไม่สามารถที่จะลุกขึ้นไปแก้ไขได้ คุณรู้ค่ะว่าปัญหามันคืออะไร แต่มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะลุกขึ้นไปแก้ไขทุกอย่างไปได้นะคะ The Empress แล้วก็ Temperance ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสในการเป็นผู้นำ มีโอกาสในการบริหารจัดการทุกอย่างเป็นทิศทางที่ดี บางคนนะคะ การเงินมีโอกาสดีขึ้นได้นะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ค่ะ Strength เป็นไพ่ตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะเอาอยู่ในทุกมุมมองเลยค่ะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ตามองว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเนาะ Strength ขึ้นมาเนี่ย ถ้าดูจริงๆเนี่ย ตัวสิงโตเนี่ยมันก็คือยังเป็นอะไรที่มันยากในการ control แต่คุณเองอะค่ะ จะใช้สติปัญญาใช้ ทัศนคติที่ดี แล้วก็ใช้ความอ่อนโยนในการแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ เดือนนี้เนี่ย Seven of Pentacles ขึ้นมานะคะ มีโอกาสเก็บเกี่ยวความสำเร็จค่ะ อะไรที่คุณหว่านไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เดือนนี้จะมาตอบแทนให้กับคุณได้นะคะ Page of Wands นะคะ แล้วก็ Page of Cups ขึ้นมา มีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ใครที่กำลังคิดถึงการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ มีหัวทางการค้าเกิดขึ้นได้ Four of Swords ขึ้นมาจะเป็นเดือนที่คุณนะคะ อาจจะกลับมาตั้งสติในเรื่องของการเงินการลงทุนของคุณมากขึ้น บางคนอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ซึ่งแต่มองว่าคุณนะคะจะคิดทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีสติมากขึ้นในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยแต่มองว่าสิ่งที่คุณเริ่มทำใหม่ค่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ไอเดียความคิดหรือเริ่มสร้างสรรค์ดี แต่พอมันเป็นไพ่เด็กอ่ะ มันบ่งบอกว่าบางทีเรายังขาดประสบการณ์ค่ะ การที่มันเป็น The Fool ขึ้นมานะคะ มันยังมีความ 50-50 เนาะในเรื่องของ การงานแล้วก็การเงินของคุณ นั่นหมายความว่าอาจจะมีอาการลงทุนในตลาดใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จัก หรือบางคนถ้าทำธุรกิจอยู่นะคะ อาจจะหาลูกค้ากลุ่มที่เป็นเด็ก หรือว่าคนที่ เป็นแบบกลุ่มใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ เดือนนี้เนี่ยแต่มองว่าการงานของเราอะค่ะอยู่ใน การควบคุม control นะคะ ถ้าจะให้ดีค่ะ บางทีอาจจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ เจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่มีอายุเยอะหรือคุณแม่ก็จะให้คำปรึกษาที่ดีสำหรับเราได้นะคะ ในมุมของการเงินแต่มองว่าการเงินของชาวราศีสิงห์จะดีขึ้นได้ค่ะ เหมือนนอกจากที่จะเก็บเกี่ยวในเรื่องของสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เดือนนี้คุณเองอาจจะเหมือนคิดลงทุนในตลาดอะไรที่เป็นใหม่ๆนะคะ การเงินการลงทุนมีค่ะ แต่สิ่งที่คุณลงทุนมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรายังขาดเรื่องของประสบการณ์ ฉะนั้นลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสต่อยอดในเรื่องของธุรกิจต่อยอดในเรื่องของการเงินของเราได้ดีได้นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ ในด้านของการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะพี่ลูกตาลมองว่า Hangman ขึ้นมาค่ะ เราอาจจะมีเวลาในการทบทวนตัวเองค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เดือนนี้อะค่ะพี่ตามมองว่า The Empress แล้วก็ Temperance ขึ้นมา มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีค่ะ คุณแม่หรือว่าอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะให้การช่วยเหลือ support สนับสนุนดีค่ะ Strength ขึ้นมานะคะ ในมุมของการเรียนเนี่ยพี่ตามมองว่ามีโอกาส control ทุกอย่างได้นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสในการไปเรียนพิเศษ เริ่มต้นสายเรียนอะไรใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้เก็บคะแนนเก็บเกี่ยวคะแนนมาจากสิ่งที่เราแบบลงมือลงทำลงแรงทำอะนะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนอ่านหนังสือเก็บมาพอสมควรแล้วก็สามารถควบคุมได้ในทุกสถานการณ์เนาะนะ Pentacle นะคะ Four of Swords ขึ้นมาค่ะ ต้อง มีโอกาสเนี่ยอยากให้ตั้งสมาธิให้ดีเนาะทำสมาธิมันก็จะมีโอกาสที่แบบได้คะแนนดีขึ้นได้ The Fool ขึ้นมาเป็นใบสรุปอะค่ะพี่ลูกตาลมาว่าการสอบแบบมันผ่านได้นะ แต่ตอนนี้มันยังดูเหมือนกับดูแบบเราเล่นๆกับเรื่องของการสอบค่ะ พี่ตามองว่าจริงๆเราเหมือนอ่านหนังสือมาเรื่อยๆแหละ พอถึงเวลาเราเองอาจจะไม่ได้เครียดอะไรมาก แต่ถ้าเราอยากได้คะแนนดีกว่านี้อะค่ะ ก็กลับไปตั้งใจพยายามมากขึ้นนะคะ ลองไปปรึกษาคุณแม่หรืออาจารย์ที่เป็นผู้หญิงก็จะให้ไกด์ไลน์ที่ดีสำหรับเราได้ค่ะสำหรับน้องๆชาวราศีสิงห์เนาะ ด้านความรักค่ะคนโสด เดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสเจอกับคนราศีกุม ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีพฤษภหรือจะเป็นราศีธนูก็มีโอกาสค่ะ เขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาอยู่แล้ว หรือในอีกมุมนึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณ เจอกันจากการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้ค่ะ Hangman แล้วก็ Four of Swords ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะอยู่ภาวะที่อาจจะมีคนเข้ามาคุยแหละ แต่เราอาจจะไม่ขยับความสัมพันธ์นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนถึงช่วงเวลาแห่งการตั้งสติก่อนนะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยดูยังไม่จริงจังกับใครค่ะ อาจจะเป็นการคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ แต่มองว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ Hangman ขึ้นมาปัญหาเดิมๆเนี่ยก็ยังกลับมาซ้ำซากนะคะ แต่ว่าความรักความผูกพันนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น จริงๆปัญหามีไว้ให้แก้ไขนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าปัญหาของคุณคืออะไรเนี่ย แค่ลุกขึ้นไปแก้ไขเท่านั้นเองค่ะ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ได้นะคะเด้งขึ้นมาเป็นใบตรงกลางค่ะ ลูกตาลมองว่า ความรักในเดือนนี้จะเป็นภาวะที่เราอะค่ะจะควบคุม control สติได้ดีเนาะใช้ความรักความผูกพันเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ตัวของ Seven of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ความรักความผูกพันเรามีนะคะ แล้วก็มีความคิดถึงกันมากๆค่ะ ถ้ามีเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อยากให้กลับไปมองนะคะ ว่าเรากับเขาผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ Four of Swords ขึ้นมาค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่ทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่งไปนิดนึงนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการที่ออมเงินนะคะ หรือว่าเก็บเงินในการแต่งงานต่างๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้นะคะ ตัวของ The Empress Page of Cups แล้วก็ Page of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าใครที่รอคอยข่าวดีข่าวสารในเรื่องของการมีลูกมีบุตรเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะมีลูกได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่พร้อมก็แนะนำให้ป้องกันละกันค่ะนะคะ The Fool เป็นใบสรุปค่ะ ความรักของคุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหา แต่มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรากลับมาตั้งสติ แล้วก็ลุกขึ้นไปแก้ไขปัญหาได้ค่ะ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการเล่นๆ หรือว่าทำตัวเป็นเด็กๆอ่อนๆนะคะ ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางนั้น แล้วมันจะทำให้ energy ของความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้ค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ อันดับแรกเนี่ยต้องระวังเรื่องของอาการ เครียดนะคะ วิตกกังวล หรือว่าปวดหัวไมเกรนก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะอยู่ในภาวะที่แบบซึมเศร้าได้นะคะ พยายามปรับเปลี่ยน energy พาตัวเองไปเที่ยวเล่นบ้าง ก็จะทำให้ความเครียดลดลงได้นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสในการผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดเนี่ยมันอันอื่นมันไพ่ดีอะ ตันก็เลยมองว่าบางทีมันอาจจะเป็นผ่าตัดเล็กๆ หรือว่าในอีกมุมนึงเนี่ยอาจจะเป็นการเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ เป็นให้หมอจิ้มเอาก็ได้นะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ The Empress ขึ้นมาเนาะก็มีโอกาสที่จะน้ำหนักตัวขึ้นได้ หรืออีกมุมนึงเนี่ยมีโอกาสตั้งครรภ์ได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าถ้ายังไม่พร้อมก็แนะนำให้ ป้องกันไว้นะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะซุ่มซ่ามชนโต๊ะชนตู้ชนเตียงเนาะก็ระมัดระวังค่ะ การดูดวงค่ะ เรามาดูดวงล่วงหน้า ถ้าเรารู้ว่าเรามีเกณฑ์ตรงนี้ค่ะ ก็อยากให้มีสติในการดำเนินชีวิตทุกๆนาทีนะคะ ไม่งั้นก็ชนนู่นชนนี่ไปเรื่อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะในส่วนของ การทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับแม่และเด็กนะคะ การปล่อยนกปล่อยปลานะคะ การทำบุญลงศพจะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดแหละค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลย ขอให้เราค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ